ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ โอ้ยไม่ได้พี่น้อง <laughs> มาดีครับโอ้ยก็ เหมือนเดิมท่านผู้ชมหลังเลิกงานอีกเช่นเคยนะ มา แล้วก็มาอยู่กับ พี่ผีกระดูกนะท่านผู้ชมนะ บายปริโต้เองนะท่านผู้ชมบอกรายห้างพี่น้องครับวันนี้ก็มากับทุน140 บาทไปกันเลยกับที่เบ็ด2 บาทนะท่านผู้ชมนะนี่เรามากับทุนน้อยๆเราก็ต้องเริ่มต้นที่น้อยๆก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไปเร็วเกินไป มันอาจจะทำให้เรา ปังพินาศก็ได้ <laughs> มาดูกันฮะวันนี้เราจะรอดหรือจะร่วงหรือจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับโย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 ฮะว้าว ไหนครับตอนรับแบบอบอุ่นนะ กับการไหลยาวๆของช็อตนี้ปังเข้าไปอีกโอ้โหการไหลยาวๆของพี่แกเขา อย่างมาดี ตอนรับแบบอบอุ่นนะโอ้โหการไหลยาวๆเป็นหนึ่งทีเพื่อเป็นสัญญาณที่บอกว่าเดย์เดย์เดย์ นี่ฮะแล้วก็เป็นสเต็ปของพี่แก นี่ฮะสวยๆดอกนี้ไว้ปังปัง โอ้ยไปไม่ใช้ สำหรับเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากนะท่านผู้ชมนะจริงๆท่านผู้ชมเห็นผมมาเล่นบ่อยมากกับเกมนี้เพราะ ที่พี่แกเขาแตกนี่โอ้โหไม่อยากจะบอกหลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย โป่งปังโป่งปังได้แล้วนี่ฮะ เวลาที่พี่แกมานี่โอ้ย ว่าอยากสิบอกหลาย เข้าไป ดูกันว่าเราจะรอดไหม หลังเลิกงานเช่นเคยนะท่านผู้ชมอยู่กับยาจกของเราได้นะ เหนื่อยๆหรือเพลียๆหรือคิดมากอะไรมากมายก็มาผ่อนคลายที่ช่องยาจกของเรานะ จะทำให้ท่าน ปวดประสาทปวดสมองมากกว่าเดิม <laughs> ว่าเล่นพี่น้องว่าเล่น เอ้ย ก็จะเงียบๆนิดนึงนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ ดูนี่ มา ไปกันต่อเลย แล้วก็เริ่มเงียบแล้วตอนนี้ แล้วก็เงียบแล้วตอนนี้ เงียบแล้วครับตอนนี้โอ้ย อย่าเพิ่งเงียบสิ เลิบเข้าไป เลิบเข้าไป เกมนี้ถ้าเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมถ้าจ่ายมันก็จ่ายหนักมากจริง เลยเป็นเกมโปรดไปแล้วตอนนี้เกมเป็นเกมโปรดไปแล้ว อาจจะเล่นบ่อยท่านผู้ชมอาจจะเห็นบ่อยนะท่านผู้ชม ผมเล่นเกมนี้เพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าท่านผู้ชมแต่เปอร์เซ็นต์เสียก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เวลาไม่จ่ายเนี่ยโอ้โหกูอยากจะทุบทิ้งในโทรศัพท์เนี่ย ป้าออกไป ไม่แนะนำให้ทำตามนะถ้าไม่มีปัญหาทางการเงิน แต่ถ้าไม่มีปัญหาทางการเงินก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับลองไปเล่นดูได้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยาจกของเราด้วยนะท่านผู้ชมนะ อย่าอยู่เฉยๆฮะดูอะไรผ่านๆตาก็ กดมันไปเถอะ แล้วเผื่อสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะยูฮูมากับดอกนี้โป้งออกไป ไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ ไปมาเพียบเลยเมื่อกี้ ปั๊บ ปั๊บ ยังเงียบๆเหมือนเดิมนะ เริ่มแล้วท่านผู้ชมเริ่มแล้ว เริ่มท่าไม่ดีแล้ว ใจเย็นๆนี่ครับใจเย็นดิเพ่ จังสั้น วายมาอย่างนี้สวยๆคิวเราเป็นวายเยอะมากเลย เอิบ เอิบ สวย โอ้ยไม่สบายนิดหน่อยนะพี่ชม เอิบ เอิบ สวยยังใจตรงบนนี่ฮะ10เป็นแผงเอ้ย เอิบ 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 ไว มาแล้วโอ้โหไม่มีอะไรมาเชื่อมเลยเฮ้ย ไม่มีอย่างมาเสื่อมเลยพี่น้อง ค่อยๆสะกิดไปค่อยๆสะกิดไป สะกิดไป โอ้ยฉันเสียใจเนี่ย ตายนะกูเมื่อกี้โอ้ยถ้าไม่จ่ายนี่ตายแง่แง่เลย ปางเข้าไป นี่ฮะ อย่าเพิ่ง นี่ ปึ๊บ มา ชักช้า เสียเวลาท่านผู้ชมมัน scatter ก็ไม่มีให้ลงให้ลุ้นอะไรเลยเนี่ย ตัว จะเปิดมาไม่มีหมุน ให้ลุ้น scatter เลยเนี่ยโอ้โหกูเล่นเลยจะเชื่อนะฮะ เลิฟโอ้โหเต็มแผงดอกนี้วัดจังไดโอ้โหเต็มแผงสองดอกซ้อน อย่างเอาเมื่อกี้ เต็มแผงไปเลยฮะโอ้โห โอ้โห เอ๊บ เอ๊บ โอ้โหมากมายครั้งละสองตัว scatter เนี่ยโอ้ตายพี่น้อง ถ้าเขาได้เข้าฟรีเกมเขาจะเข้าแบบซ้อนๆนะท่านผู้ชมนะ ถ้าได้เข้าเนี่ยเข้าบ่อยๆนะ แต่ถ้าไม่เข้าเลยอันนี้ก็ไม่เข้าเลยจริงๆโอ้เหลือจะเชื่อนะฮะ ไปฮะเยอะ เยอะ เยอะไป ก็ยังถือว่าจ่ายดีนะท่านผู้ชมถือว่าไม่เกลือสักเท่าไหร่ บางทีเกลือจะก็แทบ จะขาดใจ ไม่ขอกำไรมากนะท่านผู้ชมขอแค่อย่าขาดทุนก็พอ กำไรมีติดไม้ติดมือนิดหน่อยแล้วก็สมควรที่จะพอนะท่านผู้ชมไม่สมควรที่จะไปต่อนะแนะนำเหมือนเดิมอะบ้องเข้าไปดอกนี้ ว่ายังไงยังไหลอยู่ว่ายังไงยังไหลอยู่ว่ายังไง สิ้นสุดการไหลไปเพียงเท่านี้อาจารย์ว่า <laughs> มาดูกันนี่ พี่โครงกระดูกคาร์บอยเขาจัด ให้เราหรือเปล่าเขาจะใจร้ายใจดำเกินไปนี่ไหม นะครับว่าเป็นโครงกระดูกคาร์บอยนะพี่ชมนะ กูได้มาตั้งนานกูเพิ่งสังเกตโอ้ตายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเสือเจ้าของอีหลี ปั๊บเข้าไป ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 โอ้โหกูสิรอดวะเนี่ยพี่ผู้ชมเอ้ย มันไม่บกรัวๆนะ เอิบ เอิบ เอิบโอ้โห ตายแล้วพี่น้อง เปิบเปิบ เปิบโอ้ตาย โอ้โหจะรอดไหมเนาะนอนนี่ ปฏิหารเลยโอ้ยมาดิ เป็นแผงมาดิโอ้ยเอ้ยมาดิ ได้นะได้นะ แล้วก็กลับมาที่100เหมือนเดิมนะ ปั๊บ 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 ปั๊บโอ้โห ลุ้นจน เหงื่อย้อยแล้วตอนนี้ เอ้ยโอ้มาแล้วท่านผู้ชมโอ้โห เฮ็ดคอกกว่าจะมาได้ มันเลยจะเสือเนี่ยโอ้ยตายแล้วพี่น้อง มาดูกันว่าเราจะได้พรที่ฟรีเกมนี้กันหรือเปล่าอุ้ยดอกนี้พี่น้องปังๆฮะโป้งไปอุ้ยยังได้อยู่ถ้าวายจ่ายแบบนี้ก็โป้งไปอีกอุ้ยวายกู วายยังได้ใช้อยู่ วายยังได้ใช้อยู่ เอาดิครับ บิ๊กวินลอยมาแต่ไกลเลยโย่โย่โย่ฮะโอ้ยไหลแล้วไหลแล้วไปดูที่174นะท่านผู้ชมโอ้ โหถือว่าได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ ถือว่าไม่เกลือแล้วนะฟรีเกมไม่เกลือแล้วเลย10 ครั้งคือกำไรท่านผู้ชม10 ครั้งคือกำไร โอ้โห10 ครั้งคือกำไรฮะโอ้ยเคขอเคตัวนึงมา เป็น scatter มาแทนทั้งนั้นโอ้ตาย ปาบมันใจจะขาดเลย ไม่ใช่อะไรนะ เน็ตนวง <laughs> เอิบก็ไป อีก6 ครั้งเอิบสวย ไหล โอ้ไม่ไหล อีก5 ครั้งแล้วตอนนี้ 4 3 2โอ้โหมึงไม่จ่ายกูเลยเหลือ6 5ครั้งสุดท้ายเนี่ยโอ้โห สุดท้าย โอ้โห5ครั้งสุดท้ายไม่จ่ายผมเลยว่ะ เอ้ยก็จบที่เกมนี้ได้มาที่299 บาทโอ้โหเลขสวยเลยข้างหลังเนี่ย โอ้โหตอนนี้ก็มีกำไรเท่าตัวท่านผู้ชม อะไรต่อดีท่านผู้ชมไหม ถ้าท่านผู้ชมคนแนะนำไม่พอนะก็มีกำไรติดไม้ติดมือละ แต่สำหรับผมนะผมว่าผมจะขอไปต่อสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะดูถึงว่ามันเริ่มจะมาละ ขอกำไรอีกสักนิดหนึ่ง เพื่อท่านผู้ชมผมขอไปต่ออีกนิดนึงนะท่านผู้ชมนะขอมีกำไรติดมืออีกสักนิดหนึ่งที่เบ็ด10 บาทเลยท่านผู้ชมมา ดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ จะรอดหรือจะร่วงนะ ขอกำไรอีกสักนิดหนึ่งได้หรือเปล่า แต่ไม่สมควรที่จะโลภมากนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะแปะเอา <laughs> เอ้ยมาดิครับโอ้ยไปโอ้โห โอ้โห บายยังมาอยู่เรื่อยๆเลยโอ้ย ว่าผมพอดีกว่าท่านผู้ชมว่าขอตัดเศษก่อนแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็ได้มา500แล้วโอ้ กำไรเหลือเฟือท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวแค่นี้ก็คือถือว่าเป็นกำไรท่านผู้ชมจะน้อยจะมากก็คือกำไรของเรานะ เราก็สมควรที่จะพอนะท่านผู้ชมนะไม่สมควรที่จะไปต่อเหมือน อีกเส้นเคยท่านผู้ชมนะแนะนำให้พอ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะมาดูแล้วก็จะไปตามเล่นให้นะครับผมนะอ่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอขอบคุณและสวัสดีครับ